สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางของน้องคลัชกับน้าจอยเนาะค่ะ สิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
มื้อนี้ท่านแม่ทัพกับแม่จอยมาถึงบ้านนะคะก็มี เอฟ ซี โชคดีที่น้องคาดเพิ่นให้แนวทาง ปู่ขาวมาบอกเก้าศูนย์เจ็ดนี่นะคะ เลขก็ไปออกเลขลาวถ้าจำบ่ผิดห้าศูนย์เก้าเนาะห้าศูนย์เก้าก็มี เอฟ ซี โอนมาให้น้องคาดรอบนั้นเฮามอบไป สองพันหกร้อยเด้เนาะนี่ก็มาอีกหลายท่านหลายคนหนึ่งในนั้นมีมีคนหนึ่งโอนมาให้น้าจอยสองร้อยนะคะ แต่นอกนั้นเป็นของแม่ทัพทั้งหมดนะคะเงินทั้งหมดทั้งมวลนี่สิเป็น สองพันแปดร้อย เอ่อเจ็ดท่านนนทิยาบ่ขออ่านเด้อค่ะ ช่วงนี้อันตรายพี่น้องช่องลุงเฮงช่องลุงเฮงกับปิวเฮาก็บ่รู้ว่าปิวย้อนสาเหตุหยังถ้าเกิดช่องนนทิยาปิวอีกหมดหน้ากินเลยทั้งน้าจอยทั้งท่านแม่ทัพทั้งนนทิยานะคะจะบ่ขออ่านรายชื่อมันจะเป็นการเรี่ยไรนะคะ เป็นเงิน สองพันแปดร้อย และอีกส่วนหนึ่งที่นนทิยาทายทำที่น้าจอยเอ่อแขนน้าจอยเนี่ยเนาะที่ว่าเพิ่นเพิ่นแขนหลุด เอฟ ซี ก็โอนขอหมายเลขบัญชีน้าจอยอีกส่วนหนึ่งโอนเข้าบัญชีน้าจอยหลายคนอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่เฉพาะผ่านบัญชีนนทิยาของน้าจอยสองร้อยของท่านแม่ทัพ สองพันหกร้อย เป็นเงิน สองพันแปดร้อย ท่านแม่ทัพอวยพรให้ เอฟ ซี แหน่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยที่เพิ่นโอนเงินให้น้าจอยที่ให้ไปหาหมอ
ขอให้โชคโชคหมานหมานนะครับ
อ่ะแม่ล่ะ
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ
มีเลขให้เพิ่นล่ะติคือสิขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้โชคๆมั่นๆทั้งแม่ทั้งลูกท่านแม่ทัพว่าจั่งใดฝันดีบ่
ยังครับ
ฝันว่าจั่งใดอย่าพื้อเอาลงฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าไปป่าช้าอีกแล้วครับ
ไปป่าช้าไปหยังเออมื้อนั้นเพิ่นให้ตัวใดก็ฮึถ้าจำบ่ผิดมันโตใดฮึให้วังที่มือเจ้าโซนแขนมานี่แหม
เออ
ทันได้ออกเด้
แม่น
ตัวใดฮึมื้อนั้นที่ว่าไปป่าช้าแหม
เออ มัน
มันเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเปิดเบิ่งจักหน่อยเด้อค่ะ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าเลขของน้องคาดน่ะถ้ายังบ่ทันออกก็ต้องตามของน้องคาดนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไปประเทศลาวมันอยู่เล่มใดน้องนุ่นหาดูน้องนุ่นช่วยกันหาที่ว่าเพิ่นฝันไป
อันหกหนึ่งสอง หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสองกับหกเจ็ดเนาะ
แม่น กันเก้าเจ็ด
อันนี้ที่ว่าเพิ่นฝันว่าไปปราสาทคือกันเด้เนาะหรือเพิ่นว่าผีมาบอก
ไปป่าช้าแล้วผีมาบอก
อืมไปไปปราสาทผีมาบอกที่ว่ามื้อน่ะจอยโซนแขนมันน่ะค่ะมันก็ยังทันได้ออกลาวทันได้ออกไทยเด้อค่ะ บัดมื้อนี้ฝันอีกแล้ว ฝันว่าจั่งใด ไปป่าช้าไปเจอหยัง
ไปเจอเลขครับ
ไปเจอแต่เลขมีผีบ่
บ่ครับ
เลขขึ้นนำต้นไม้หรือนำฝาบ้านผู้ใดบ้านบ้านร้างหรือจั่งใดลูก
ไปพ้อต้นไม้ครับ
เลขขึ้นอยู่ต้นไม้บ่
ครับ
โตใหญ่บ่เลข
แม่นครับ
ตัวสีแดงหรือสีขาว
สีขาวครับ
เอาเงินให้แม่จอยเก็บไว้ซะ แม่จอยมีแขนเดียวแม่จอยจับได้บ่ <laughs> ปั่นจักรยานพาแม่จอยมา <laughs> ปกติแม่จอยสิขับมอไซค์พาลูกมาวันนี้ลูกปั่นจักรยานพาแม่มาหานนทิยานะคะ จำได้คักว่ามีตัวใดแน่
สองศูนย์สองครับ
สองศูนย์สอง สามตัวหางเดียวบ่
แล้วก็ สองศูนย์ครับ
เออเพิ่นย้านเราบ่ตัดติฮึสองศูนย์แม่นบ่
ครับ
แม่นเพิ่นแม่นเพิ่นบ่บอกอีกเราก็ตัดอยู่แล้วเนาะมันก็ตัดได้แค่สองสองกับสองศูนย์ศูนย์สองเนาะ
แม่นค่ะ อ่า
อืมก็ตัวเดียวกันเด้เนาะคันตัดมันก็สิตัดจั่งซี้เนาะน้าจอย
สองสอง
กับศูนย์สองกันบ่น้าจอย เอาคือสิซื้อง่ายแท้พี่น้องเลขบ่งาม แต่ว่าก็ออกได้เด้อค่ะ ขึ้นอยู่ต้นไม้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเรียงกันเลยบ่ทันไหมครับ
ครับ
อืมน้องครับเพิ่นจะเป็นคนเว้าน้อยเด้อส่วนมากมีแต่นนทิยานี่ล่ะต้องถามต้องป้อนคำถามให้เพิ่นเลขขึ้นอยู่ต้นไม้มีส่ำนี้แม่นบ่
ครับ
น้าจอยน้าจอยฝันหยังฝันบ่ เอฟ ซี บอกให้ตามน้าจอยเพราะว่าน้าจอยบ่สบายถ้าคนบ่สบายเลขมันจะอยู่นำคนบ่สบายจำได้เลยว่าพ่อบ้านเพิ่นตอนนั้นที่ออกโรงพยาบาลมาก็มาละเมอห้าศูนย์เนาะที่ เอฟ ซี โชคดีทั้งรวยยกช่องตอนนั้นฝันว่าจั่งใดน้าจอยหันกล้องมาหาแม่เด้อบัดนี้ลูกฝันตอนนั้นเด้อเนาะท่านแม่ทัพ
เออ ฝฝันว่า อั่น ได้ได้ไปกินข้าวได้ไปกินข้าวอยู่เรือนอยู่เรือนจำได้บ่เรือนเรือนเรือนเก่าแม่ใหญ่สิ่งนั่นแหม
จำได้
อ๋อ
ข้อยนึกว่าเจ้าสิบอกว่าอยู่เรือนบ้านศูนย์หกอีกหนึ่งศูนย์หกอีก
เออแม่นไปกินข้าวเรือนแม่ใหญ่สิ่งกินข้าวแล้วเพิ่นว่า อั่นอย่าเพิ่งไปมาอยู่นี่ก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้
ผู้ใดบอกเจ้ามาแม่ยายซิงบ่
อือแม่ใหญ่สิ่งเป็นคนบอกมาอยู่นี่ก่อน
เอ้าเว้าก็เว้าเด้อแม่ซิงเลาตายแล้วแม่นบ่
อือ
แม่เลาตายแล้ว
แต่แต่ว่ามาอยู่เรือนหลังเก่านี่แหมเรือนเรือนเรือนเป็นแบบคือตอนบ่ทันได้อั่นอั่นพังลงนี่แหมบัดนี้เลาเลยจัดห้องจัดหยังให้อยู่เป็นอย่างดี บัดนี้เลยว่าแม่เลข อั่น เลขสิบ่ออกเรือนเลาซั้นบ่
จะจำได้บ่เลขเรือนเลาตัวใด
เลขเรือนเลาบ่แม่นมีตัวเดียวบ่วะ
บ้านหลังนั้นเลขตัวเดียวเด้เอาจะจำได้บ่ข้อยจำได้อยู่เรือนแม่ยายซิงนี่
เก้ารึอิหยังวะ
บ้านเลขที่เก้าตัวเดียวบ้านเลขที่หลังนั้น
แม่น
เก้าตัวเดียว
แม่นเก้าตัวเดียว
บ่บ่มีตัวอื่น
บ่มีตัวอื่นก็
เพิ่นพาไปกินข้าวอยู่หั้นบ่น้าจอย
แม่นพะ
เจ้าได้กินข้าวนำเพิ่นบ่
กิน
อืมแล้วเพิ่นเว้าอิหยังบ่เพิ่นตายแล้วเด้แม่ยายซิงนี่
ฮะ เพิ่น อั่น เพิ่นว่า อั่น เข้าไปอยู่ในห้องนั้น เพิ่น เพิ่นเฮ็ดห้องให้อยู่งามงาม เปิดไปเปิดมาเปิดหมอนขึ้นพ้อเลขตัวเดียว
เลขอยู่ใต้หมอนบ่
แม่น
เลขตัวใด
ห้าเจ็ด
ไปเห็นเลขอยู่บ้านเลขที่เก้าเลขห้าเจ็ดแล้วแม่ยายซิงเพิ่นบอกอิหยังเจ้าบ่
แม่น เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะนาง เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าโอ๊ยข้อยอยู่นำเจ้าบ่ได้ดอกยายข้อยย้าน เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
เลาตายอายุเท่าใดรึแม่ยายซิงนี่นะ
จักบ่ได้ บ่ได้ไปเบิ่งนำเลา เลา เลาบ่ได้มาตายอยู่บ้านนี้เนาะ เลาไปตายอยู่พู้นเนาะ
เออตายอยู่บ้านพู้น
เออ
อันนี้เลขอยู่ใต้หมอนแม่นบ่ผู้ผู้ใดเขียนไว้นะจอย
แม่น บ่มีคนเขียนไว้เลย มันขึ้นอยู่ อยู่ อั่น ใต้หมอนเลย
แล้วบ้านเลขที่เก้านี่คันนำหน้ามันก็สิบ่ศูนย์เก้าบ่ฮึ
อืม แม่น
เนาะ คือบ้านเลขที่ยายเนียงนั่นล่ะบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกตอนนั้นเจ้าฝันว่าไปกินข้าวมันจะออกลาวตรงๆเลยเนาะศูนย์หกมีส่ำนี้เด้เนาะแม่กับลูก
แม่น แม่น แม่นค่ะ
เพิ่นหาหยังให้กิน
เพิ่น โอ้ หา หาพวก อั่น พวกลาบพวกหยังนี่ล่ะ
คือเป็นงานบุญนี่บ่บ้านหลังนี้
แม่นแม่นค่ะ คือเป็นงานบุญ
เป็นเรือนหลังเก่าคือตอนเพิ่นบ่ทันรื้อแม่นบ่
แม่น
อ้าวพี่น้องหลายนาทีแล้วสรุปว่าแนวทางของน้าจอยกับน้องคาดน้องคาดฝันว่าไปป่าช้าเลขขึ้นอยู่ต้นไม้สามโตวมันจะเป็นสองศูนย์สองแล้วก็สองโตวมันจะเป็นสองศูนย์นะคะสองศูนย์สองเราตัดให้เป็นสองสองกับศูนย์สองนะคะสำหรับน้าจอยน้าจอยฝันว่าไปกินข้าวอยู่บ้านเลขที่เก้าตัวเดียวเราก็เลยนำหน้าเป็นศูนย์เก้านะคะเอ่อเจ้าของบ้านให้พาเข้าไปในห้องนะคะ ไปเปิดหมอนขึ้นเลขอยู่ใต้หมอนคือห้าเจ็ดแม่นบ่น้าจอย
แม่นค่ะ
น้าจอยจะเบิ่งดีแล้วมันมาห้าเจ็ดบ่แม่นห้าหนึ่งแม่นบ่
แม่นค่ะ
เพราะหนึ่งกับเลขเจ็ดจะคล้ายๆกัน น้องนุ่นมีคำถามจะถามอาจารย์เอ่อถามท่านแม่ทัพบ่ เอานี่ก็หัวน้องก็บ่กล้าเว้าแต่บัดนี้ โค้งสุดท้ายสิถามอีกอยู่เด้อเพื่ออันน้องคาดฝันสามตัวแดงจึ่งครึ่งแล้วยายจั่งสิไปตามเด้อคันมีคนฝากมาให้ก็จั่งจะมามอบอีก ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจทางช่องของเราทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนถึงบ่ได้อ่านรายชื่อก็ถึงนะคะ เพราะว่าเหตุและผลที่นนทิยาบ่อ่านนี่ก็ย้านช่องปลิวนะคะ การปลิวแล้วมานับหนึ่งใหม่นี่หมดนากินเลยกว่าจะ กว่าจะมองเห็นนะคะ ช่องน้อยใช้เวลาโดนกว่าจะการมองเห็นนี่ยากอีหลีนะคะบ่อยากให้เป็นแบบนั้น ถ้าถูกปิดแล้วน้าจอยกับน้องคาดนี่ก็บ่เห็นบ่มีผู้ใดจะเห็นอีกนะคะนะคะเราก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการยักยอก โอนมาเท่าใดก็ให้เท่านั้นนะคะนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ เอฟ ซี ไว้วางใจ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ เอฟ ซี เมตตาน้องคาดกับน้าจอยนะคะพ่อบ้านเจ้าบ่ละเมอล่ะติ
บ่ เลา อั่น เลาบ่ อั่น ค่อยละเมอแล้วซุมื้อนี้
แล้วดีขึ้นไป
เลาดี
เอ่อแขนขาฝั่งหนึ่งใกล้เป็นปกติไป
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไถไร่ไถนาได้อยู่บ่ได้จ้างคนเดะเนาะ
แม่นค่ะ
อืมแต่ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้ว
แม่นค่ะ
อ้าวท่านแม่ทัพมีหยังจะเว้ากับ เอฟ ซี บ่
อวยพรมีแต่อวยพรครับ
เอาอวยพรแหน่เอ้าสิปิดคลิปแล้ว
ขอให้เฮงเฮงรวยรวย ขอให้โชคโชคหมานหมานเด้อครับ
สาธุนะคะเพิ่นบอกว่าขอให้โชคๆมั่นๆให้เฮงๆรวยๆให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องคาดนะคะ ตามนี้เลยเด้อค่ะน้องคาดให้ซ้ำให้คู่เดียวหางเดียวเลขสามตัวสองศูนย์สองตัดให้แล้วสองสองกับศูนย์สองแล้วเพิ่นบอกว่าเลขสองตัวมากก็คือสองศูนย์นะคะ น้าจอยกับพี่ห้าเจ็ดกับศูนย์เก้าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณน้าจอยกับน้องคาดนะคะ ที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของน้าจอยกับน้องคาดกับท่านแม่ทัพนะคะ